สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เป็นวันที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง .com ค่ะ ซึ่งผู้ที่ต้องใช้สิทธิ์นะคะ ทั้งคนใหม่และคนเก่าก็จะต้องลงทะเบียนเหมือนกันหมดทุกคน ก็เห็นเขาบอกว่าของคนเก่านะคะ ที่เคยได้สิทธิ์ในเฟส1และเฟส2เนี่ยก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอป หญิงพิชญ์ก็ไม่พลาดนะคะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน รอตั้งแต่ยังไม่6โมงเช้าเลยนะคะ ก็เป็นอย่างที่คิดไว้นะคะ ก็คือระบบล่มค่ะ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยหมุนแล้วหมุนอีก ก็รอนะคะ ก็คลิกไปคลิกมานะคะ รอจนระบบมันก็บอกว่า error บ้างนะคะ จนถึง6โมงเนี่ย ระบบก็ error คนใช้เต็มมั่ง เราก็คลิกไปคลิกมาอย่างที่ต้องทำอะค่ะ ก็พอพยายามนะคะ จนกระทั่งระบบเริ่มน่าจะเครือข่ายน่าจะซาลงแล้ว มันก็สามารถเข้าไปได้อยู่ช่วงนึงนะคะหญิงพิชญ์ก็เข้าไปค่ะ อย่างที่เห็นเลยตามคาดมันก็จะมีข้อมูลให้เราอ่านยาวๆเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้อ่านหรอก ก็ตกลงไปนะคะ พอตกลงไปปุ๊บ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ชื่อนะคะคำนำหน้าชื่อ แล้วก็นามสกุลส่วนชื่อกลางนะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ข้อมูลเกิดความผิดพลาด ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ ใส่เลขบัตรประชาชน ใส่รหัสหลังบัตร แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนในแอปพลิเคชันที่เราเคยใช้ครั้งแรกไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็อันนี้ที่เขาจะมีเพิ่มเติมมาก็คือถามอาชีพค่ะ เราก็กรอกไปตามข้อเท็จจริงนะคะ ตามที่เขามีให้เราเลือกนะ แล้วก็ตัวรายได้เขาจะถามเราว่าเรามีอาชีพเสริมหรือเปล่านะคะ ก็ไม่มีค่ะ อาชีพเสริมเราก็คลิกไปตามขั้นตอน เขาก็จะให้ตัวรหัส OTP มา พอให้อะไรรหัส OTP มาแล้วเราก็กรอกยืนยัน พอกรอกยืนยันเสร็จปุ๊บระบบมันก็จะบอกว่าระบบได้รับข้อความของคุณแล้วนะคะ ก็รอตรวจสอบภายใน 3 วันค่ะ อันนี้เราก็ต้องมารอรุ้นกันต่อไปนะคะว่าเราจะได้ใช้เงิน 3,000 ของรัฐหรือเปล่า EP นี้นะคะ หญิงพิชญ์ไปแล้วนะคะ มาเร็วเคลมเร็ว เพราะว่าต้องรีบค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ